อาจารย์พระครูเมาไม้รอยที่กับผมก็ได้นะครับนั่งเก้าอี้สวดไปเลยก็ได้เพราะอาสงพ่อแม่ครูอาจารย์นั่ง บัดนี้ก้าวกับอาราธนาพระเถรานุเถระทุกรูปครับผมเมตตา ได้ขึ้นวางไม้จิกไม้จันในชั้นบน หลังจากวางเสร็จสิ้นแล้วท่านพุทธศาสนิกชนส่วนหนึ่ง ที่วางก่อนหน้านี้ ท่านไหนที่ยังไม่วางก็เจริญพรวางด้านข้างหลังจากพระเถระท่าน ได้วางเสร็จโดยจะให้วางรอบด้านจิตกาธานด้านเมรุ สามารถขึ้นได้ทั้งสามฝั่งครับกับผม ลงได้ทั้งสามฝั่งเลยกับรัตนา ท่าน พระสงฆ์จตุรวรรคได้สวดธรรมบรรยายไป ส่วนญาติโยมทั้งหลายหลังจากพระสงฆ์ท่านวางเสร็จเราสามารถวางรอบๆกระบาทได้แต่ส่วนหนึ่ง ก็สามารถวางตั้งแต่เบื้องต้นแล้วหลังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์วางดอกไม้จันทร์เสร็จ ก็จะประกอบพิธีในการประชุมเพลิงหลวงปู่เลย หลังจากที่ ได้ให้พระเจ้าหน้าที่ได้เตรียมสถานที่ด้านบนเสร็จ ขอขมาองค์หลวงปู่เสร็จก็จะนิมนต์หลวงปู่ที่วาเมตตา จุดประชุมเพลิงกับรัตนาพระพิธีธรรมครับผม
นะโม ตัสสะภะคะวะโต